สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วแม่ใหญ่เผามาฮอดบ้านแม่ใหญ่ปีอีแม่ปีพอโตงแล้ว สดสดร้อนร้อน <laughs> มาฮอดตอนนี้แม่ใหญ่เผากุกกุกกักกักอยู่จักว่าเฮ็ดอันไร ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหาทางเขาก่อน <laughs> หาทางเขาก่อน เอาของคือเป็นมั่วๆเนาะบาดนี้เนาะ
เฮ็ดหน้ากล้องแน่
เดี๋ยวโอ้ยแจ้งแล้วโอ้ยนี่พี่น้อง
กล้องถือกล้องถือหมอก
โอ้กล้องถึกหมอกกล้องตากหมอกติเฮ็ดหยังแม่
ยายเราไปหาแมงมา แต่ใส่บุนี่ว่า
อาหารโปรดลูก
<laughs> ว่าลูกมาไปหาแมงมา
ว่าลูกสาวเพิ่นว่าอันไปหาแมงไม้มา โอ
หาแมง้
อยู่ไสล่ะยายอยู่ไสยาย
ยายกินในเฮียน
โอ้
ไปหาแมงมามื้อหนึง
เดี๋ยวว่า ยายว่ามากินข้าวพี่เด้อลูกเด้อว่าซั่นมากินข้าวง่ายพี่
จ้ะ
ง่ายสวยเติบ
พากันมาฮอดนั่นก็มาส่ง น้องกับหลานลง โรงพยาบาลแล้วก็เลยมาเลยพี่น้อง
มาหลานบ่สบายหมอนัด
หมอนัด
อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มาหลายเทื่อแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าเทื่อนี้แม่พ่ออาจารย์ตายได้มาส่ง พาหลานมา
เอ้า
ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณยายนำ
พี่น้อง
บ่เห็นยายหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ไปอยู่บ้าน นะครับพี่น้องย่างสำรวจตรวจสอบเบิ่งแล้ว คือเก่าเหมือนเดิม ถ้าถามยายก่อนว่าพ่อใหญ่เป็นหยังเอาในยายมา <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะ
อุปาโท <laughs> ไปได้แม่งไม่ใส่ก่อนนี่
กินหนวดย่าง
เอ้
โอ้ยนอนศูนย์นี่ศูนย์นี่ศูนย์นี่
ย
นี่คือความหาความแพงนะครับพี่น้อง
ผมหักความแพงกินฮอดคือเก่า
อยากมาแต่โดนแต่มันมาบ่ได้
โอ้ยแต่
บุ้งว่าปานใดจะไปหาอยากมาคือหยังนี่พี่น้อง
แต่ว่าขันมานอนขึ้นกับบ่มาคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าว่านี่มาไปกลับ
แม่นเพิ่นก็บ่อยาก เพิ่นว่าบ่อยากให้มานอนคืน
แม่มานอนคืนแม่
ขึ้นบ่ได้เด้
อันนี้คือว่าลอยมาได้นี่ก็ได้ ลอยมาอย่างพาหลานมาแล้วก็ได้เลยมาหายาย
เลยมา
พ่อใหญ่เป็นหยังแม่
โอ้พอไปเอาหญ้าให้งัว
เอาหญ้ามาให้งัวกินอีกแล้ว
แม่น
ท่านได้น้องมันไปงัวนี่มันมีลูกไป
อันเก่าล่ะติ
มันท้องแล้วบ่ทันได้น้องอยู่
โอ้มันท้องแล้ว
โอ้นอีอัน อีนั่นไม่
อีไหม
อีไหม
โอ
ท้องล่ะติโอ
้ มันท้องแล้ว
้ ยังรุ่นอยู่
เออ
ผู้ใดเซิงก็บ่ติดผู้ใดเซิงก็บ่ติดบอกว่าจะตายเซิงก็แล้วบอกว่า
โอ้ย ยังวะว่าจะบอกเล็กโมเมนต์แนวตัวนี้
ว่าเล็กแล้วก็แล้วแหม่บ่ติดแหม่
บอกพ่อใหญ่ลอยตอนนี้เรามีงัวไหมเห็นเราทายงัวอยู่เรื่อยอยู่โมเมนต์บอกให้คนได้บอกให้งัวพ่อใหญ่ลอย
โอ้ ยอยู่แต่คุณอยู่ดีสำบายอยู่ติ
จังว่าฝากข่าวข้าวไปหาไปทั้งพุ่นล่ะยามถามข่าวกันจักว่าอยู่ไส
แต่เขายายว่าแต่ว่าสำบายดีสำบายด
สำบายีดียายสำบายดีอยู่ตัว
อยู่แต่อยู่บ้าน
เออสำบายดีแต่ว่ามาบัดนี้
ต่อมาเราเป็นยายเป็นลงตู่จักหน่อยอยู่เนี่ย
เป็นไง
โอ้บุกเวียกวังหัน
บุกอย่างหยัง
หน้าเทิงหน้าเทิงงัวอยู่ผู้เดียวเนาะ
พ่อใหญ่ไปหยัง
พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน
โอ้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน
บัดนี้ตายตายตายมา บ่
ได้หลายบ่ป่าบางหัน
ป่าเบิ่งหันได้ จักกะละมัง ได้สี่ห้ากะละมังนี่ล่ะ
ได้ปลาแดกจักถัง
ปลาแดกอยู่ในครัว
โอ้ได้พอสิหาถังบ่
ก็สิได้ถังใหญ่ถังหนึ่งถังน้อย
อันใหญ่นี่ซ้ำถังแดงบ่ได้เนี่ยถ้าถังใหญ่นี่ <laughs> ใหญ่ทำถังแดงเลยพี่น้อง
ได้ถังใหญ่ถังหนึ่งได้ถังอันนั้นสองถัง้
เอ ยดีใจนะครับพี่น้องว่าเล่น
ว่าพ่อเล็กสิแวะมา
โอ้พี่เล็ก
ก็เลยว่าสิเฮ็ดไว้ท่า
โอ้เฮ็ดไว้ถาพี่เล็ก โอ้ยครับครับเฮ็ดไว้ถาพี่เล็กด้วยเพราะอัน
โอ้จะแม่นเล่าดีเนาะ
ครับหมู่ลูกอยู่ทางพุ่นก็พอได้กินอยู่ไปเอาน้ำพี่น้ำน้องเพิ่นอันยกสะดุ้ง
เพิ่นอยู่ไข่พอง
เพิ่นอยู่ใกล้พ้องอยู่ใกล้เขื่อน
ได้บ่กันบ่ได้ก็เอาไปกิน
บ่อนพอได้นี่อยู่
ผมแล้วเฮ็ดเองเลย
เตี้ย
ผมเป็นผู้เฮ็ดปลาแดกเองเลย
โอ
จำสูตรไปจากยายเลย
้
แข็งซ้ำกันแล้วก็ไม่แป้นปีกเดียวนี่ผมแช่เกลือไว้บ่ทันได้ขัวห้ำใส่อยู่
เอาขึ้นนั่นขวเตี้ย
บ่ทันได้มีเวลาแม่
ทันมีเวลาอยู่ยากคือตาเห็นนั่นล่ะเขาก็มีเวลานี่
ยาก
โอ้ยจะว่ายากอีหยังเนี่ยนี่ครับพี่น้อง
คือกัน
ช่วงง่ายก็ง่ายอยู่ดอกช่วงมัน
นี่นะ
แม่น
ใดๆนี่พาแล่นหารถ
ว่างานน้ำท่วมเมื่อนี่ขาว จากภาคเลย
แสดงว่ามันฮอกก็
แต่ว่าเขาหน้าเทิงเฮางามงาม
โอ้เขาหน้าเธองามๆมาสั่นพี่น้องนะครับ
หนาเทิงหนาเทิงงาม
แม่นเกี่ยวทั้งพุ่นแล้วก็สิมาเกี่ยวทั้งพี่ดอกคันว่างคันมีเวลา
เพราะว่าอยู่พุ่นก็งามงามคือกัน
ทั้งพุ่นก็จังคือกัน
งามคัก
จังทุกอย่างอรดเทิงฝนเทิงเขาแต่ว่าแนวเป็นแนวเลย
อันทุ่งนี่ของกระบก
ตรงนี้เขาก็บอกข้าวเจ้าคือเก่าแม่นบ่สองไห้นี่ใส่ข้าวเจ้าคือเก่า
เจ้า แต่ว่าบ่หนาคือกูปีดอก
เดี๋ยวเพื่อฮอดยามน่ะก็หนาคือ
น้ำท่วม
นี่นะครับ
เก่าหั่นล่ะ
น้ำท่วมมันเนาะ
มาฮอดก็คือเก่า นะครับพี่น้อง
น้ำท่วม
เดี๋ยวเห็นกระท่อม ย่างไปเบิ่งกระท่อมทั้งพุ่นนั่นแหละพี่น้องนะครับอันนี้กระท่อมคนน้อย
มาแล้ว
<laughs> มั่งแล้วว่าสัญญาว่า
หา
เสียงรถตุ๊บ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 มาคือสิแม่นพ่อใหญ่เนาะ
บ่แม่น
โอ้บ่แม่นอีกโอ้อันโอ้ลูกสาว
โอ้
ซื้อ
น้องสุน้องแบ้
น้องแพ้
<laughs> ป้าดเพิ่นไต่ดีไหม
แม่น
อันนี้สิไปกวด
อันขี่รถไกลมาอยู่รออันทางเขามาน่ะน้ำเต็มอ่างตางอยู่
โว้ยตาบ่ได้
โอ้ยพอดีเลยหนาวๆที่มาใส่เบ็ดเงียกี้ซ่อนนี่ว่าซั่นดอก
เว้ย
ที่มาใส่เบ็ดเงียกี้ซ่อน
เดี๋ยวเขาเอาเมียขี่ไก่เดียนไปใส่ ที่พูดไหม
โอ้โอ้โอ้ เบิ่งเบิ่งงี้ดู โอ้ที่พูดเอาเงียหยังก่อนไหมเงียขี้เดือนดิ
แม่ขี่ไก่เดียนเขาก็
ที่
ปลา
ใส่ปลาแดกถังใส่ปลาแดก
นี่เด้
อุปาท
ปลาแดกอันนี้กับปลาแดก
โอ้ แม่นเบิดเด้น่ะ
อันนี้ปลาแดกอันนี้บ่ทันเต็ม
นี่พันนี่เป็น โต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 
นี่ล่ะ
หลากหลายนะครับพี่น้องนะครับ
อันนี้ก็เต็มแล้ว
นี่ก็เต็มแล้ว <laughs> โอ้ คักคักคัก มากกันยังคือเก่าเหมือนเดิม
เจ้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับพี่น้องขังยังแม่ไว้นี่นี่
บ่มีหยัง
โอ้บ่มีหยังอันนี้บอกหอย ตา
โอ้ย
ดมือหนึงหันลูกใส่อันรอบไปกับใส่ไหมว้า
เอาเมียกินบ่
อีแม่อยู่พุ่นทั้งหลายครับ
บ้า โอ้ยเต็มรอบหมอกกอกจะไม่ได้หาบ
มื้อนึง ใส่รอบ ได้หามรอบขึ้นบ่มีหม่องเข้าก็จะนอนกองกันทั้งนอกก็มีมันหลายหลายบักหอยน่ะ
เอ้ยโพดพาโพดโพดแล้วบักหอยอยู่หั่นก็ได้
บักหอยเชอรี่มาโพดมาพวมาแพร่มาเพิ่นกระดอกกระเดี่ย
หลายหลาย บักหอยเชอรี่
ได้หยังมากินเฮา ขั่วแมงกับหยัง
ขั่วแมงแล้วก็ซื้อปิ้งไก่มานำ
โอ้ ว่าอัน
เลาะซื้ออัน
เอาแมงซั่นออดบอดอยู่นี่
อันนั้นขยะ
แมงตัวนี้ โอ้ ติว่ามันแมง โอ้ บ่แม่น <laughs> เห็นปีกมันว่าปีกแมง
ถังขยะอยู่
ว่าสิซื้อเนื้อมาก้อย
จุกับพ่อใหญ่เด้
เขาเจ้าบ่เปิด
เอาต้นใด
เขาเจ้าบ่เปิดแม่ร้านที่เคยซื้อนี่แม่เนาะ
นี่
มันบ่เปิด
เอิ้นเพิ่นละ เพิ่นบ่อยู่
มันก็บ่ปาก
ก็ได้ปิ้งไก่มาสู่ยายกินกับตากินข้าวงายนะครับพี่น้อง กินข้าวงายนำกันนะครับ แต่แม่ยายเบาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนนะครับ มาฮอดยายแล้วนะครับ เอาพ่อใหญ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่คือได้เครื่องตัดหญ้าใหม่แท้
โอ้
ซื้อใหม่ติ
ฮะ
พ่อใหญ่ซื้อมา
แต่บ่ทันได้เบิ่งดิเครื่องตัดหญ้า
นี่แม่นอันเก่าหั่นติ
อันใหม่เพิ่นว่าอันเก่ามันห่าง
โอ้
มันซ่อมอยู่
มันซ่อมดู
ซ่อม คันแม่นซื้อได้สองเครื่องแล้ว
ก็ได้ซื้อใหม่เลย
ก็เลยว่า
ตัดสินใจซื้อใหม่อย่างเดียว โอ้ นี่ครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้ว นี่ครับ อันไก่ที่พี่เล็กอันให้มาอันสองตัวยังบ่แม่
มันไข่ได้หลายแมวกินลูกมันยังว่า
ห่วย จักตัวกับพี่เล็กให้มา
สาม
สามตัว
สามตัว ซุมหนึ่งหมากัด
โอ้ หมากัด
บ่อยู่กัดเป็ดก็ตายสอง
โอ้ยเนาะ <laughs> บรรยากาศ
ความรู้ยังบ่าย
บรรยากาศคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ อยากซุ่มในจังน้อย อยากจื้นในจังน้อย เพราะว่าฝน ไอ้ฝนอยากเล่นเนี่ยคือกันนะ ทั้งใดก็ได้ นี่ครับ อยากเล่นเนี่ยนะครับ มีโอกาสก็มาเยี่ยมยามถามข่าวยายจังซี่ล่ะ คันมานอนคืนก็บ่ได้มาดอกพี่น้อง มาไกลก็เลยว่า เออ แวะมาเล่นนำยายก่อนนะ ว่าซั่น ก็ได้ชวนกันนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเยี่ยมยามถามข่าวคุณยาย แล้วว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่ ว่าซั่น เอาโดนๆ ค่อยมาหาเทื่อนึง
มีของฝากของต้อน
โอ้ ครับ
ขายของฝากให้แน่
บัดนั้นสิอันมาอยู่ดอก สิมาใส่กบอยู่ อยากมาใส่กบอยู่ ว่างหันใส่กบได้อยู่บ้านว่างหัน
เตี้ย
อู้ย ถืกดีดี ก็ได้อยู่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ฮะ
ตัวใหญ่ไป
ใหญ่อยู่เด้เนาะแม่ ผมอันใส่กับเท่านี้ล่ะ มื้อได้ก็มื้อละ 10 กว่าโตก็มีหาหนึ่งมื้อ อันถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ กับสองเฒ่าเนี่ยลงทงลงทานำกัน จะไปได้หยังมาแม่ใหญ่
ใบบักฮูด
โอ้ ใบบักฮูด แม่ใหญ่พ่อเราสิขั่วแมง
ขั่วแมง
ยายสิตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
มากินข้าวนำกันนะครับ ถามข่าวถามข่าวยาย
ไปซื้อแนวกินปะถืกวันศีลเด้นี่
โอ้ มื้อนี้วันศีลตำบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ ขึ้นถืกมื้อขนาด บ่ได้
อีกตั้งหาก
บอกกันอยู่กับยายพ่อว่าบ่แม่นวันศีลติซั่นดอก
เจ้าก็บ่ขายเนี่ย
เออ โอ้ย มันบ่แม่นเนาะ มันขึ้นใส่วันศีลวันนี้แม่ มันก็คงแม่นเนาะแม่เว้ย
นี่ เอ้า วันศีลเลยบ่ได้มีหยังสู่ลูกกิน
เอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ปลาก็บ่ถืกเด้ บังเอิญ
โอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มาเห็น มาฮอด
กินอันนี้ล่ะเฮาเนาะ
ครับ มาฮอดแล้วก็ดีใจ ว่าแต่มาฮอดจอดถึง เอ้า เสียงพ่อใหญ่มาแล้วบาดนี้ เนี่ย ของแท้เด้บาดนี้ ตึ๊ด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  นี่อ่ะ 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 ไอ้ พ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่มา เอาแม่มาควนแต่รถ ใส่ฟืนติ ฮะ สวัสดีครับ รถจังได๋มาควนแต่ใส่ฟืนติ
โอ้ย ไปเอารถไปซ่อมแนวใดบุ พ่อก็พ่อกันนะ ไงกู
ไงก็ได้ว่าซั่น
เขาบ่ได้
ฮะ
ค่อยไป
เกียร์ก็
ขันไหม
โอ้ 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 เอาหญ้ามาให้งัว พ่อไปเอาอยู่ไส
นี่อยู่สวน อันกำนันเบิ่งอย่างนี้
อยู่ดีสำบายอยู่ตัวพ่อ
อยู่ดีสำบายอยู่
หมานปลาบ่ น้ำมันหั่น
โอ้ย
เป็นจังใด
มันก็ย่อไปเบิดออดหลอดแล้ว น้ำมาแห้งหลายย่อหลอดไปเบิด บ่ได้คือปีกายเด้
เขาไป
แต่ว่าปลาก็มีอยู่
เขาไปในหันจับไว้ให้จักสามตัวเนี่ยน่ะ สิให้ตัวใดก็ให้ สิเอามาเฮ็ดแนว สิเอามาเฮ็ดแนว <laughs> เออ เอาตัวงามๆ ได้ใส่ของนั่น งามอยู่ เอาไก่น้อยมาเฮ็ดแนวก่อน อู้ ปะโถ อีใหม่มีท้องติ อีใหม่
แม่น
ได้จักเดือนแล้วพ่อ
2 เดือนกว่าแล้วมั้ง
โอ้ ปะโถ พ่อใหญ่เราจะได้งัวน้อยอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ
หลานอยู่
อาจจะได้เลี้ยงหลานอยู่ว่าซั่น <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาถามข่าวถามคราวตากับยายนะครับ เหมือนเก่า เหมือนเดิม พ่อใหญ่ก็หาหญ้าให้งัว
ไผเป็นหยังก่อ
ฮะ หลานบ่สบาย อัน ไอ้หยังก็หมอนัดหลายเทื่อแล้วล่ะ สามเทื่อ
มานำบ่ได้
บ่ อยู่โรงพยาบาล เอาส่งไปอันโรงพยาบาลศรีนะ หมอนัดมาสามเทื่อแล้วล่ะ เป็นโรคหัวใจ มาศูนย์หัวใจนะครับ สองเทื่อสามเทื่อล่ะ เอ้า คลิปนี้พาพี่น้องเขาถามข่าว ข่าวตากับยาย แล้วคลิปหน้า ผู้ใหญ่ก็เป็นสาวแล้วล่ะ 18 19 ปีแล้ว <laughs> คลิปนี้พาพี่น้องเขาถามข่าวถามคราวตากับยาย คลิปหน้าเขาพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ